สาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน
มาพวกเรามาชมสวน สวนชวนให้ใจชื่นบาน เราสุขสำราญ
ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราจะให้ คุณพ่อปฏิบัติที่นี่ของเราเนี่ยถ้าเรารักษาจิตของเราให้เกลี้ยงเกลาจากกิเลสจริงๆการอุทิศของเราก็ถึงด้วยนะ
ชมสวนงาม
ดีกว่าคนปากว่าตาขยิบนะ ใจก็ไม่ค่อยเกลี้ยงหรอกแต่อยากให้อ่ะ มันไม่ถึงก็เพราะว่าใจมันไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นถ้าเราลองฝึกดูว่าคราวเนี้ย3 วันเนี้ยเอาเหอะขอทดลองดู3 วันเนี้ย จะไม่เพลินไปกับความรำคาญใจอึดอัดใจความฟุ้งซ่านความตนีความเห็นแก่ตัวในเรื่องของความ อยากได้เข้ามาหรือว่ารำคาญใจผลักออกไปหรือว่าฟุ้งซ่านไม่แน่ใจจะเอาหรือไม่เอาดี เดี๋ยวเราลองมาทำวิธีการนี้ดู ซึ่งจริงๆแล้วเราจะมีอยู่3 วันก็โชคดีกว่าอาทิตย์อื่นๆซึ่งมีเวลาอยู่แค่2 วันซึ่งก็สอนแบบกระหืดกระหอบกันมากเลยนะคะ อย่างน้อยคืนนี้เดี๋ยวให้ไปหลับสบายๆ แต่จะสอนวิธีการนอนให้สบาย หลับไม่หลับไม่เป็นไรแต่จิตอยู่ในสมาธิสนใจไหม แล้วพอพรุ่งนี้เราก็เริ่ม พอเราเริ่มมีปัจจุบันขณะที่เป็นโอกาสที่ เราจะเฝ้าสังเกตกันมากขึ้น เราก็จะ จูงจิตรู้จิตให้ติดต่อบ่อยขึ้นไหนใครเคยปฏิบัติมาบ้างแล้วยกมือขึ้นสิคะ ใช้อะไรเป็นอารมณ์กรรมฐานลูก คะ ใช้ลมหายใจถ้าเราใช้ลมหายใจเนี่ยเขาเรียกว่าอานาปานสติ อานาปานะแปลว่าลมหายใจออกลมหายใจเข้า อานาปานสติก็คือลมหายใจออกลมหายใจเข้าอย่างมีความตระหนักรู้อยู่ด้วยสติ สติแปลว่าความตระหนักรู้ในปัจจุบันขณะ เพราะฉะนั้นเวลาที่หายใจออกหรือหายใจเข้าเนี่ยเราจะตระหนักรู้ว่า ขณะที่หายใจเข้าหรือออกนั้น จิตเป็นอย่างไร พอจับประเด็นก่อนในฐานะนี่แม่ยังไม่ได้อ่านใบ สมัครประเมินเลยว่าการศึกษาระดับไหนกันเนี่ย ไหนใครอยู่ในระดับอุดมศึกษายกมือขึ้น มาแล้วพอพูดปุ๊บสถิติมาเลย แม่ก็จะเห็นง่ายๆและจะได้รู้ว่าเราจะสอนกันยังไงนะฮะ อย่างน้อยก็รู้ว่าคนนั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นยังไงมาเพราะอะไร ต้องการแก้ไขอะไรมันก็จะง่ายซึ่งเขาก็จะต้องเอาใบ สมัครที่เขาสรุปให้แม่เห็นว่ามาเพราะอะไรและต้องการแก้ไขอะไรให้แม่ได้มองเห็นเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงได้ไหมคะ วันนี้แม่ลงไปทำงานกับคนในบ้านสนุกมากตั้งแต่เช้ายังไม่ได้อาบน้ำเลย นี่แบบขึ้นมาเมื่อกี้นี่นั่งเหนื่อยๆเดี๋ยวค่อยขึ้นทีเดียว จ้ะ ขอบคุณมาก แม่จะ สังเกตจากใบ ที่แม่ชีกิเนี่ยจะเป็นคนทำสถิติ80คนนะคะสมัครรุ่นนี้ เป็นผู้หญิง77ผู้ชาย3ไหนผู้ชายอยู่ไหนลูก3แต่เห็นเนี่ย4 5แล้ว กี่ ใครแปมฮะ อ๋อเยาวชนด้วยเหรอ ไหนใครเป็นเยาวชนไม่ยาวหรอลูก ไหนยกอีกทีสิคะผู้ชาย4นี่สมัครเข้ามา มีชื่อใครเหมือนผู้หญิง ตกหล่นอ้าวค่ะสีแดงไม่ได้สมัครใช่ไหมคะไปกลับ อ้าวนะคะ อ๋อจ้ะ เคยมาแล้ว21ท่านไหนใครมาแล้วยกมือซิ เคยมาแล้วอ้าวละฝากให้ช่วยกันดูแลนะคะอายุ15ถึง17 2 20ถึง30 36 31ถึง40 26 สองกลุ่มเนี่ยก็ต้อง60เข้าไปแล้ว62แล้วเนี่ย41ถึง58แล้วก็51ถึง57 8ปริญญาโท5ปริญญาตรี41อนุปริญญาตรี5มัธยมปลาย17ไหนมัธยมปลายยกมือ อ๋อไม่ใช่เด็กโอเคค่ะ มัธยมต้น2ประถม8สาเหตุที่มาก็อยากทำกรรมดี อยากให้ใจสงบสนใจนะคะ อยากศึกษาธรรมต้องการ ที่จะ เรียนเก่งๆเด็กๆบอกต้องการเรียนเก่งๆมีอยู่คนนึง ส่วนใหญ่แล้วก็ต้องการศรัทธาก็มี รู้จักเอาธรรมะไปใช้ ฝึกสมาธิอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ โดยส่วนใหญ่ก็ต้องการสิ่งที่ อ๋อมีบางคนมาเพราะเครียดก็มีนะ ต้องการทำกุศลให้เด็กคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุ เป็นเวลา7วันอ๋ออันนี้อยากอยู่7วัน ช่วยมีชีวิตที่ดีขึ้นมาเป็นเพื่อนแม่ไหนใครมาเป็นเพื่อนแม่ อ๋อมาเป็นเพื่อนแม่ อีกคนบอกแม่บอกให้มา ก็คล้ายๆกันประมาณว่าสิ่งที่ต้องการปรับปรุงก็คือ ลดความเพ้อเจ้อและขี้เกียจน่ารัก น่าลดน่ะ คือปล่อยให้ตัวเองขี้เกียจมันก็ดูแบบ มันเสียเวลา มีคิดมาก ต้องการแก้ไขความวิตกกังวลฟุ้งซ่าน แล้วก็อยากเปลี่ยนแปลง ให้ตัวเราเป็นคนที่ไม่ติดอยู่ในค่านิยมของวัตถุนิยมนะคะ ใจร้อนนี่เยอะมากเลย เราคุยกันเรื่องภาวนากับความโกรธดีกว่าเนาะ ขี้หงุดหงิดใจร้อน มีพูดมากด้วย อยากแก้นิสัยตัวเองมีความวิตกกังวลเครียด โอ้ใจร้อนเยอะมากเลย ความโกรธใจร้อนใจร้อนนี่แบบติดติดกันเลย ใจอ่อนใจร้อนใจอ่อนขี้สงสารอยากมีวินัยโมโหง่าย อยากให้ใจเย็นขึ้นมีความรับผิดชอบกระตือรือร้นมากขึ้นเลิกกินเหล้าด้วย มีบอกอยากเลิกกินเหล้าด้วย ดีจัง ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราหรอกสิ่งที่อยากไม่เห็นมีใครบอกว่ามาปฏิบัติเพื่อจะเป็นพระอรหันต์เลยสักคนเดียว ไอ้ประเภทแก้ไอ้เรื่องอาการอย่างเงี้ยไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราหรอกนะ ทีนี้เอาอย่างนี้ เรามีเวลา3วันสิ่งที่เราจะรู้ใน3วันเนี่ยนะที่เราจะต้องรู้ก็คือ1รู้ process สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพื่อที่เราจะได้พ้นทุกข์ร่วมกันได้ก็คือ1คงต้องรู้เรื่องอริยสัจสี่ รู้ในรายละเอียดของอริยมรรคมีองค์8รู้ว่าทุกข์มาจากไหนเช่นใจร้อนเนี่ยมาจากไหนใจร้อนเป็นทุกข์ไหม โกรธเป็นทุกข์ไหมคะ เราก็จะมารู้ว่าทุกข์มันมาจากไหนและจะพ้นทุกข์ได้อย่างไร ใน3วัน4วันเนี่ยถ้าจิตของเราเนี่ยมันตั้งใจที่จะตามดูตามรู้ตามเห็นตัวเองสักหน่อยไม่เกินความสามารถนะลูก นี่ให้กำลังใจเลยนะ คืออย่าเป็นคนที่อย่างนี้แล้วกัน อย่าตั้งใจเกินแบบประเภทมาถึงแล้วตึงไปหมดอันนี้ก็จะลำบาก เพราะตึงไปเนี่ยไม่ใช่ทาง หรือประเภทหย่อนเลยหนูก็มาพักนะคะหลบมา หลบความวุ่นวายก็มาเฉยๆมากินมานอน มาแบบประเภทพอตีระฆังแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวขออีกหน่อยอย่าเพิ่งออกมาเลยต่อรอง ถ้ามันหย่อนไปก็ไม่ได้ วันแรกอาจจะลำบากหน่อยแต่พอทำได้สัก3วันนะคะมันจะเข้าที่เลย นี่เรามีเวลา3วันเพื่อเรากลับไปที่บ้านแล้วเราได้พอรู้อะไรบ้างเนี่ยสิ่งที่น่าจะคุยกันในคืนวันนี้ก็คือว่า พยายามที่จะทำให้จิตของเราในปัจจุบันขณะ มันทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติ นั่นคือเรื่องที่หนึ่ง ไม่ต้องอยากอะไรมาก แต่ขอให้ปัจจุบันขณะเนี่ยอย่ามีกิเลสเข้ามาครอบงำถ้าเห็นว่ามันมาเช่นเด็กๆบางคนเบื่อเบื่อเป็นกิเลสไหมคะ พอเห็นหายใจเข้าเบื่อ หายใจออกดูตัวเบื่อเลยค่ะ เล่นเกมอย่างนี้เลยค่ะดูสิ่งที่มันมีอยู่จริงๆดูว่าเบื่อเนี่ยมันอยู่กับเราอีกสักกี่ลมหายใจมันถึงได้หายไป หายใจเข้ารู้สึก เช่นนะ มันท้อแท้ แทนที่เราจะ แบบปล่อยให้มันอยู่กับความท้อแท้ เพลินอยู่ มันก็จะยิ่งกลายเป็น ซึมเศร้า อาการของการซึมเศร้าเนี่ยมันเหมือน ล้อที่มันหมุนอยู่บนทางเดินที่มันซ้ำซ้ำล้อมันก็จะลึกลงไปมันขึ้นจากหล่มไม่ได้ อาการซึมเศร้าเนี่ยจะเกิดขึ้นมากกับคนรุ่นพวกเราอะ รุ่นพวกเราก็คือเนี่ยรุ่นประมาณสัก ตอนนี้20ก็ซึมแล้วนะคะ น่าสงสารอย่างเลยเด็ก14ก็เริ่มซึมแล้วอะค่ะ เราก็เห็นว่ามันเด็กลงไปทุกทีอันตรายฉะนั้นพอเราเห็นว่าตัวเองเนี่ยมันกำลังแบบคล้ายๆขาดเมตตากับตัวเองนะคำว่าขาดเมตตาก็คือมันปล่อยให้เราแบบปรุง กับเรื่องอะไรก็ไม่รู้จบไปตั้งนานแล้วในอดีตก็ยังแบบ เอามาคิดเพ่งโทษอยู่ในปัจจุบันอย่างนี้เข้าใจไหมคะ อาการอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเอาอดีตมาข่มขืนตัวเองในปัจจุบัน ถ้าเห็นว่าขณะนี้มีอยู่ต้องลื้อเลย ต้องลื้อเลยค่ะดึงลมหายใจเข้าไปให้ลึกเลยแล้วกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะอย่าส่งจิตกลับไปอยู่ที่อดีตอันนี้ค่ะเขาเรียกดึงกลับสู่ปัจจุบันเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการทรงไว้ซึ่งความเป็นปกติเนี่ยหมายความว่าอะไรก็หมายความว่ากลับมารู้ตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันให้เร็วที่สุดเช่นกายนั่งอยู่เนี่ยใจอยู่ที่ไหน เนี่ยเอาตอนเนี้ยกายนั่งอยู่เนี่ยใจอยู่ที่ไหน เมื่อตอน ที่ช่วยแม่กวาดเนี่ยเก่งมากเลยนะกวาดกันแบบเหงื่อแตก ซึม กายกวาดอยู่เนี่ยใจอยู่ที่ไหน ถ้าจะกวาดอีกพรุ่งนี้ก็จะได้รู้ว่าอ๋อมันแปลว่าอย่างนี้ทำงานอยู่เนี่ยกายเคลื่อนไหวใจอยู่ที่ไหน ถ้ากายอยู่กับกิจจิตอยู่กับงานอยู่ในสติสัมโพชฌงค์เลยองคุณแห่งการบรรลุธรรมเกิดขึ้นเลยนะเนี่ย จัดดอกไม้เนี่ยใจอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ย วันนี้คุณแม่ทำงานทั้งวันเลย กายอยู่กับกิจจิตอยู่ที่ไหนต้องถามตัวเองตลอด ถ้ากายอยู่กับกิจและจิตอยู่กับงานนะกายกับใจเป็นหนึ่งเดียวกันงานนั้นเป็นฐานแห่งการ เจริญสติสัมโพชฌงค์เลยนะน่ะและสติสัมโพชฌงค์เนี่ยองคุณแห่งการตรัสรู้ตัวที่หนึ่งเลยนะ เนี่ย ถามอย่างเงี้ยได้ไหมเดินอยู่เนี่ยเท้ากระทบพื้นเนี่ยจิตอยู่ที่ไหน กินข้าวอยู่เนี่ยตักข้าวกินเนี่ยใจลอยไปสักก็เคยบ่อยจริงไหมก็ต้องถามกินข้าวอยู่เนี่ยจิตอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปเนี่ยนอนอยู่ที่เนี่ยใจอยู่ที่ไหนเนี่ยสูตรแรกๆไหวไหม พอนอนอยู่ที่เนี่ยมันนอนไม่หลับใช่ไหมใจก็ไปถึงอดีตปรุงไป แล้วก็ถอนหายใจเฮือกเฮือกจะหลับไหม จะหลับไหมลูก หรือบางทีก็เอามือก่ายหน้าผากแล้วพรุ่งนี้จะทำยังไงต่อ แล้วเราจะใช้หนี้เขายังไง เราต้องมีความรับผิดชอบแล้วเราจะจบเรื่องของเราลงยังไงนอนอยู่เนี่ยแต่ใจไปกังวลอยู่ที่ไหนคะ อนาคต ขอโทษนะวิญญาณล่องลอยไปอนาคตแต่เนี่ยกายนอนอยู่ที่เนี่ยแล้วจะรอดไหมล่ะ จะหลับไหม ไม่หลับ วันนี้นะเล่นเกมลมหายใจ กายอยู่ที่นี่ใจต้อง อยู่ที่นี่ เริ่มเลย ใครสงสัยจะทำยังไงให้ใจอยู่ที่นี่ใครสงสัยคะ เอาไม่สงสัยแม่ไม่ต้องสอนนะ ใครบอกหนูทำไม่เป็นยกมือขึ้น อย่างนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อยทำเป็นนิ่งๆเหมือนรู้แม่ก็จะบอกงั้นเลิกไปนอน เมื่อกี้นี้แม่ชีได้สอนท่านอนศพอาสนะไหม ไม่เลยอ่ะนอนเลยแม่ให้5 นาที เอาเท้าหันออกไปสนาม นอนเลยฝึกเลยเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่ตื่นไม่สดไม่ได้พรุ่งนี้วันแม่ต้องทำตัวให้น่ารัก เอาเท้าเหยียดไปตรงที่ไม่มีคนอื่นสลับกัน เอนกายลงนอน นอนหงายเอามือแนบลำตัวหงายไว้หงายเหมือนท่าไปรดน้ำศพอ่ะไม่ต้องชิดมากกลางๆออกไปส้นเท้าชิดปลายเท้าเปิด ส้นเท้าชิดปลายเท้าปล่อยสบายๆ ทิ้งทุกอย่างลงบนแผ่นดิน ศีรษะปล่อยไปสบายๆหัวไหล่สบายลำตัวปล่อยเลยไม่ฝืน ปล่อยเลยไม่มีอะไรฝืนให้นอนสบาย เอามือหงายไว้ให้มันสบาย จดจ่อจิตไว้กับลมหายใจเข้าที่อ่อนโยน หายใจเข้า ท้องมันจะพองหรือไม่พองไม่เป็นไร แต่ให้รู้ว่าหายใจเข้า อ่อนโยน หายใจออก ผ่อนคลาย อ่อนโยนและผ่อนคลาย ลมหายใจที่อ่อนโยนและผ่อนคลาย จะทำให้กาย เบา ใจ เบา จิตคือผู้รู้ ลมหายใจเข้าออกเป็นเครื่องมือ จูงจิต รู้จิต ให้ติดต่อ ทุกขณะที่หายใจเข้าและออก เข้าอย่างอ่อนโยน รู้ หายใจออกอย่างผ่อนคลาย รู้ รู้อยู่แค่นี้ เข้ารู้ จะยาวก็ได้ จะสั้นก็ได้ หายใจเบาก็ได้ แรงก็ได้ อย่าบังคับลมหายใจ หลับก็ได้ ไม่หลับก็ได้ แต่รู้ไว้ ว่ากายอยู่ที่นี่ จิตรู้อยู่กับลมหายใจเข้า ที่นี่ ลมหายใจเข้า เป็นปัจจุบันขณะของเรา ลมหายใจออก เป็นปัจจุบันขณะของเรา หายใจเข้า หายใจออก เป็นชีวิตของเราจริงๆตอนนี้ ให้อ่อนโยนและผ่อนคลาย ฉันนอนอยู่ที่นี่ กายอยู่ที่นี่ ใจก็รู้ตื่นและเบิกบานที่นี่และเดี๋ยวนี้ หายใจเข้ารู้ เข้ายาวก็รู้ว่ายาว ออกเบา ก็รู้ว่าเบา เข้าแรงก็รู้ว่าแรง มันเป็นอย่างไรรู้ตามมันเท่านั้น ลองอีก5 นาที อย่าส่งจิตออกไปข้างนอกนะ จิตคือผู้รู้ ลมหายใจคือเครื่องมือ เอาจิตมารู้อยู่กับลมหายใจ ค่อยๆพลิกตัวเรา แล้วก็ใช้มือพยุงตัวเองให้ลุกขึ้น พลิกไปข้างหนึ่งข้างใดอย่ายกกระดูกสันหลัง ขึ้นรับน้ำหนักนะลูกนะ ให้พลิกไปข้างหนึ่งก่อนแล้วก็เอามือข้างหนึ่งดัน เมื่อกี้ใครส่งจิตไปข้าง อดีตไปอนาคตบ้างหรือเปล่า แวบเห็นไหมมันแวบเร็วเพราะจิตถ้ามันไม่ได้ฝึกมันไปเร็ว ไหนมีใครหลับไปเลยบ้างยกมือสิ ใครรู้สึกเอามีหลับใครรู้สึกนอนแล้วสบายถึงแม้ว่าจะไม่หลับแต่สบายยกมือขึ้นลูกเอาละคืนนี้ตกลงกันก่อนหลับไม่หลับไม่เป็นไรแต่อย่าส่งจิตไปอื่น เข้าใจที่พูดไหมลูก คือการที่เอาจิตไปที่อื่นเนี่ยค่ะมันจะทำให้เราหมดแรง คือเราเนี่ยหลับไม่หลับเนี่ยไม่เป็นไรนะถ้าจิตอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วมันบริสุทธิ์ดีในปัจจุบันขณะมันมีความตั้งมั่นดีในปัจจุบันขณะจิตมันก็จะมีกำลังของสมาธิในปัจจุบันขณะพอถึงเวลามันจะพักมันจะพักในสมาธิ สัก4 ชั่วโมงก็สด แต่ไอ้ที่เรานอนไม่หลับแล้วเราก็กิ้งไปเถือกไปเคลิ้มบ้างบางทีเรานอนนานเชียวแต่ลุกขึ้นมาแล้วเรารู้สึกมันไม่อิ่มเคยเห็นไหม นั่นแหละจิตมันไม่อยู่ในปัจจุบันในอาการเนี้ยกำลังบอกให้เห็นอย่างเงี้ยลูก คือหลับไม่หลับไม่ต้องไปเมื่อไหร่หลับ ทำไมไม่หลับ อย่างเงี้ยนอนพลิกไปพลิกมาเคยไหมแล้วเดี๋ยวใจมันก็ไปคิดเรื่องนู้นคิดเรื่องนี้ก็เอามาเล่นเกมลมหายใจ เล่นเกม หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ รู้อยู่แค่เนี้ย อ่อนโยนรู้ ผ่อนคลายรู้ ไม่นานหรอกลูกเดี๋ยว หลับ แล้วหลับอยู่ในสมาธินะ ถ้าฝึกดีๆนะมันจะมีนาฬิกาปลุกที่จิตเลยถ้าเราบอกเราจะตื่นตีสี่ใช่ไหมก่อนตีสี่สัก 2-3 ลมหายใจมันตื่นก่อนเลย มันฝึกมันถูกฝึก
ติดตามฟังรายการสาวิกา สื่อเพื่อชีวิตที่งดงามและเป็นอิสระ ผลิตรายการโดย เสถียรธรรมสถาน ซอยวัชรพล ถนนรามอินทรา 55 กรุงเทพ 10230
ท้องฟ้า ให้อยู่ ร่วมกันเพื่อสุขพึ่งพา ขอแผ่ เมตตา สิ้นทุกข์สุขเธอ